ครอบครัวพ่อออกแซมมีแก้วมณีวงศ์ แม่ออกสาครธรรมวงศ์
จากจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะได้มีจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทที่มาเอให้ทางสบุญมาถวายมื้อนี้ โดยเนาะมื้อนี้เราก็ได้เอาเงินมาถวายเพื่อวัดดวงจำปาแม่นบ่สาววัดดวงจำปาหรือว่าไอ้ให้ทางย่าเพิ่นเนาะนี่ก็จากคือว่าทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น ให้ย่าเนาะอยู่ทางอเมริกาพี่น้องเอ้ยแล้วก็ เพิ่นมีเงินอยู่จำนวนสองล้านกีบเนาะ กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนเนาะอ่ามาพ้อกันอีกแล้วกับช่องบุญมาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันมื้อนี้เนาะทางสบุญกามาวัดดวงจำปาพี่น้องเอ้ยหรือว่า เออวัดดวงจำปาอยู่บ้าน หนองผือเนาะอยู่บ้านหนองผือมื้อนี้ทางสบุญกามาเป็นครั้งที่สองเนาะมื้อนั้นเอาน้ำมาถวายมาอีกมื้อนี้ก็มาเป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเนาะแล้วก็มี ไอ้พ่อเนาะผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทาง อยู่ทางต่างประเทศแล้วก็มีพ่อแซมแล้วก็แก้วมณีวงศ์เนาะพ่อแซมมี่แก้วมณีวงศ์แล้วก็แม่สาครธรรมวงศ์แล้วก็นางตาวรธรรมวงศ์เนาะอยู่ทางต่างประเทศหรือว่าอเมริกาให้ ทางสบุญเป็นสะพานบุญให้มื้อนี้แล้วก็ มีอยู่สามท่านเนาะสบุญกะสิ แจ้งให้ฮู้นำ ก็มีทางผู้ใหญ่ใจบุญแล้วก็จากประเทศไทย อยู่ทางจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นก็ให้สบุญเป็นสะพานบุญให้คือกันก็ชื่อพ่อพันธุ์ แม่แม่ค่ายจากจังหวัด กาฬสินธุ์เนาะก็ให้สบุญเป็นสะพานบุญให้คือกัน แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจบุญอีกผู้หนึ่งแล้วก็คืออ้ายย่าเนาะก็อยู่ทางต่างประเทศทั้งสามท่านสี่ท่านเพิ่นให้สบุญเป็นสะพานบุญให้มื้อนี้ให้เพิ่นจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อที่ไว้เนื้อเชื่อใจสบุญให้มาเป็นสะพานบุญให้เนาะไปมื้อนี้ก็เฮาสิพาพี่พาน้องเข้าไปโอ้ยมาฮอดประตูวัดเนาะหรือว่าประตูโขงหรือว่าวัด เอ ดวงจำปาเนาะอาสำบายดีเด้อโดยจักเพิ่นชื่อสาวพี่สัง ฮะ โอ้โดยโอ้ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอันนี้ค่ะ
เพิ่นกำลัง ฉะนั้นก็ได้รับประทานอาหารซะก่อน
เทศน์แล้วก็ฉันข้าวเพล
โอ้ตอนนี้สันข้าวเพลโอ้โอ้โอ้โดย
รับประทานอาหารแล้วก็
กำลังเตรียมพิธีสิออก อั่นเคลื่อนอั่น
ฟังคำสั่งครูบาอาจารย์
ย้ายศพ
โอ้หลังจากไอ้ไอ้สันข้าวเพลแล้วอะไรสิเคลื่อนย้ายบัดนี้โอ
เอาพอ้เฒ่าที่เข่าไปเด้อ
โอ้โอ้โดยป้าซะเลี้ยวเข้าไปพุ่นแหละบัดนี้ย่านบ่ทันเพิ่นเนาะ ไปเอาเงินไปถวายให้เพิ่นก่อนเฮาก็ได้ ย่างเข้าไปเบิ่งนำกันปะ เบิ่งเบิ่ง
ที่ตัก
อ่ะป้าพี่น้องหลายคนเนาะ
ง่ายเครื่องเสียงซะก่อน
อืม
นั่นมันตั้งทั้งข่าว
เพิ่นกำลังสันข้าวสันน้ำเนาะ
เรากินน้ำแล้วพากันจัก้
โอ ผีโรงทานพี่น้องเอ้ย
ง่ายเครื่องเสียง
ป้าขายตำมะฮุ่งขายดีอีหลีอันนี้พุ่นน่ะ
เจ้าหน้าที่ห้องศพเนาะ กินข้าวกินน้ำก่อนนะ
พี่น้องเอ้ย
เออกินข้าวกินน้ำกินืข้าวสามัคคีเสียก่อน
อ มผู้ พี่น้องเนาะเพิ่นกำลังสันข้าวเพล ให้เพิ่นสันข้าวแล้วก่อนบ่ บ่เออโอ้โอ้โดยมามาเบิ่งทางพี่ก่อนพี่น้อง โอ้พี่ แซ่บบ่อีหล่าแซ่บบ่ โอ้ หลายคู่หลายคน อืมเป็นตาแซ่บตานัวพี่น้องเอ้ย พุ่นแหละเนาะอืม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  อ่ะโดยท่านขึ้นมาน้ำกันเลยโดย โดยโดยโดยเนาะโอ้ยกราบนมัสการเด้อไอ้รถมาขึ้นน้ำกันบ่
มื้อนี้เป็นมื้อเคลื่อนสรีระสังขารปู่จักหน่อยได้เวลา สิบสามโมงแล้วสิได้เคลื่อนขึ้นสรีระสังขารปู่เด้อโยมน้องเด้อ้
โอ โดยโดย คือว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายบ่ยา
เป็นมื้อสุดท้าย
โอ้แล้วสิมีจัดแบบงานไอ้หยังอีกเพิ่นหลังจากที่ว่าไอ้
แต่เอาอัฐิยาปู่เข้าบรรจุธาตุ
อื
มื้ออื่นตั้ง
ม
ถ้าตั้งตั้งเลย
โอ้โดยโดยป้าสาขึ้นไปทางเทิงเลย
เออเนาะยาเนาะ
แม่นบ่ไอ้รถ อืมอืมอืมป้าสาขึ้นน้ำกัน ไปขึ้นน้ำกันบ่ ไปอ่ะขออนุญาตเด้อเนาะเพิ่นกำลังสันข้าวอยู่ผู้ทางไม่ออกเพิ่นสำบายดีเด้อ โดยแซ่บอยู่บ่ โอ้อาเซินแซ่บเด้อ โอ้ยโดย อ่ะเนาะพี่ทั้งพี่ก็ได้ อืมผู้คนพากันสันข้าวสันน้ำพี่น้องเอ้ย อืมอืมอืม โดยโดย โดยนะ
ครอบครัวพอเลงตอนยอกินการเอออนาถวายปัจจัยกินการ
โดยเฮาไอ้รถเฮาอยากให้เจ้าเอาไม้ให้เพิ่น ปรุงไว้ใกล้ๆเพิ่นนี่ก็ได้ เบิ่งได้
โทษเด้อยะยะ
เพราะบ้านบัวเพิ่นโตเป็นขนอยโต
โดยเนาะมื้อนี้เราก็ได้เอาเงินมาถวายเพื่อวัดดวงจำปาแม่นบ่สาววัดดวงจำปาหรือว่าไอ้ให้ทางย่าเพิ่นเนาะนี่ก็จากคือว่าทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอ้ายย่าเนาะอยู่ทางอเมริกาพี่น้องเอ้ยแล้วก็ เพิ่นมีเงินอยู่จำนวนสองล้านกีบเนาะมาให้ทางสาวบุญเป็นสะพานบุญให้ให้ทางอ้ายเพิ่นจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้ออ้ายเด้อปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองอ้ายเนาะอ่ะอันนี้เราก็ได้ถวายให้ทางย่าเพิ่นเนาะสองล้านกีบอ่านตามชื่อนี่เด้อย่าเด้อ เออ นี่ให้ฮับตรงนี้กัน เออตรงตรงตรงนี้ก็ได้ย่า
พวกนี้ก็ได้นะ
แม่นแม่นจะหันเลยเนาะ เงินสองล้าน
มื้อนี้มื้อนี้พระอาจารย์ขออนุโมทนาบุญนำส่องสาวบุญมาบ้าน
บ้านเฮา
เฮาเด้อล่ะเด้อ
โดย
มื้อนี้ทั้งน้องทั้งนงมาถือโอกาสมากินทานอีกเทื่อที่สองมื้อก่อนโยมน้องถวาย พระใจครูบาได้รับแล้วแต่ว่ามื้อนี้ครูบาขออนุโมทนาบุญนำ เจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้เพิ่นอยู่ทั้งอื่นทั้งไกลเด้อล่ะเด้อมีชื่อเสียงเรียงนามตามผู้ใหญ่ใจบุญก็คือพ่อออกญา
โดย
อยู่สหรัฐอเมริกาปัจจัยจำนวนสองล้านกีบ
โดยแล้วก็ นางน้องบ่โดย
เป็นสิริมงคลเด้อโยมน้องเด้อในมื้อนี้ทั้งพระอาจารย์ได้รับแล้วเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้เป็นของท่านแก้วท่านทิพย์บารมีทั้งหลายที่ลูกได้ลูกหลานได้บำเพ็ญบุญทำบุญกินทานอุทิศถึงดวงวิญญาณยะปูผู้เพิ่นละสังขารไป พร้อมทั้งญาติพี่น้องผู้อยู่ทั้งสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะกับแม่นครอบครัวพ่อออกญาอยู่สหรัฐอเมริกาพร้อมด้วยลูกหลานญาติพี่น้องน้องนุ่งพร้อมทั้งลูกหลานที่ได้เสียสละปัจจัยไสยทานที่หามาไล่แบ่งกินแบ่งทานอาตมาภาพในนามเจ้าอธิการวัดดวงจำปาก็คือพระอาจารย์แดงศิรสังบาโรขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ของผาของตอนก็มีแต่พรทิพย์สิบประการได้โยมน้องเด้อโดยเฉพาะกับแม่นทั้งครอบครัวพ่อออกย่าอยู่สหรัฐอเมริกาพร้อมด้วยญาติพี่น้องลูกหลานและก็ช่อง YouTube สาวบุญมาบ้านเฮาเด้อโยมน้องเด้อที่ได้เป็นสะพานบุญในมื้อนี้ครูบาก็ได้แห่งศรัทธาน้ำน้องน้ำนงพอได้ท่านต่อเหตุการณ์ในการช่วยเหลือก็คืองานศพยาปูนี่ จำเป็นที่สุดถ้าว่าโยมน้องซาเวลานี่ครูบาสิบ่ฮู้ว่าสิหันหน้าหาไผเด้อแต่ว่าโยมน้องก็ได้ทันต่อเหตุการณ์เพราะว่างานวางเพลิงงานสรีระสังขารยาปูผู้เพิ่นนี้ผู้เพิ่นมรณภาพไปนี่เฮาสิช้าบ่ได้เฮาต้องเฮ็ดตามขั้นตอนเฮ็ดตามเวลาแต่ว่าโยมน้องก็ยังได้เสียสละเวลาอันมีค่าเดินทางมาตั้งไกลก็คือ เดินทางมาเพื่อนำหมกน้ำมันคาหันคานิยมน้องก็ได้เสียสละเวลามาหาครูบาเด้อล่ะเด้อปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้ครูบาจะได้ใส่ให้เป็นประโยชน์ในงานศพยาปูผู้เพิ่นมรณภาพบารมีทั้งหลายทั้งปวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงอยู่ในสกลนรกเทพเจ้าเราเทวดาอยู่ในสิบหกสันพาปกปักรักษาเด้อโยมน้องเด้อพร้อมทั้งครอบครัว พ่อย่าอยู่สหรัฐอเมริกาพร้อมทั้งเจ้าภูมิผู้ปกปักรักษาอยู่ในสิบห้าแผ่นดินขอให้ปกปักรักษาทั้งครอบครัวญาติพี่น้องเฮาเด้อล่ะเด้อพร้อมทั้งผู้ใหญ่ใจดีก็คือโยมพ่อออกญา องค์พญานาคนาคาผู้ที่ปกปักรักษาอยู่ในวังสิบสี่บาดาลพรทิพย์สิบประการจงบังเกิดมีแด่ออกตนญาติโยมเบิดทุกท่านทุกผู้ทุกคนที่ได้ร่วมบุญศีลกินทานได้สรับปัจจัยมื้อนี้สองล้านกีบครูบาได้รับแล้ว ก็คือเจ้ามูลศรัทธาครอบครัวพ่อออกญาอยู่สหรัฐอเมริกาได้ถวายขอให้มีแต่อายุวันโนสุขังพลังเจริญในหน้าที่เวียกงานเจริญทั้งครอบทั้งครัวหังมีสีสุขตลอดกาลนานคุณพระคุณเจ้าหักสมหักษาคุณแก้วสามประการปกปักรักษาทั้งญาติพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ
เลยวันนี้ยังยังอีกยังอีกสองมื้อนี้เนาะถวายเทื่อละเอ้นั่น โดยโดย <laughs> แม่นย่า <laughs> แม่นเพราะว่าเพิ่นเฮาผู้ใหญ่เพิ่นมาบัดนี้เนาะ วันนี้ก็ มา แม่ก็นก มื้อนี้เนาะทางสบุญก็มาเป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่ใจดีอีกก็คือทางพ่อแซมมี่แก้วมณีวงศ์แม่สาครธรรมวงศ์แล้วก็นางตาวรธรรมวงศ์เนาะที่อยู่อเมริกาขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพ่อกับแม่ที่ให้ลูกเป็นสะพานบุญให้มื้อนี้ให้พ่อกับแม่จงสุขกายสบายใจมีแต่ความสุขความเจริญเนาะพ่อแม่ให้มาส่ำใดก็กลับคืนไปหาพ่อกับแม่ร้อยเท่าพันเท่ามีแต่ให้พ่อกับแม่อายุมั่นขวัญยืนเนาะบุญที่พ่อกับแม่ทำมาก็ขอให้กลับคืนไปหาพ่อกับแม่เด้อให้อายุดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจสาธุ อ่ะก็ได้เอาเงินมาถวายให้ทางแม่ย่าเพิ่นอีกเนาะ
จะเดินเจริญสุขเจริญพรเด้อโยมน้องช่อง YouTube สาวบุญมาบ้านเฮาเด้อโยมน้องเด้อ ก่อนอื่นทางพระอาจารย์ขอความเป็นสิริมงคลให้แด่เจ้ามูลศรัทธาผู้ที่มีชื่อเสียงเรียงนามมาเด้อโยมน้องเด้อก็คือครอบครัวพ่อออกแซมมีแก้วมณีวงศ์ แม่ออกสาครธรรมวงศ์ แม่ออกตาวรธรรมวงศ์ที่อยู่สหรัฐอเมริกา จำนวนปัจจัยหนึ่งด้านเจ็ดแสนกีบพระอาจารย์ได้รับเด้อ บุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ทั้งพระอาจารย์เองก็ขออนุโมทนาความเป็นสิริมงคลให้แด่โยมน้องพร้อมทั้งพ่อแม่ญาติพี่น้องอยู่สหรัฐอเมริกาผู้ที่ได้ถวายปัจจัยผากมากินทานอุทิศถึงดวงวิญญาณยปูศรีที่วัดดวงจำปาบ้านบึงวานครไกรสอนพรหมวิหารในสถานที่นี้ ครูบาขอพรทิพย์สิบประการ จงบังเกิดมีแด่เจ้ามูลศรัทธาคือครอบครัว พ่อแซมมีแม่มะนีแม่แก้วมณีวงศ์ แม่สาครธรรมวงศ์ แม่ตาวอนธรรมวงศ์อยู่สหรัฐอเมริกาจำนวนปัจจัยหนึ่งด้านเจ็ดแสนขอให้เป็นของท่านแก้วท่านทิพย์เครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้พรทิพย์สิบประการจงบังเกิดมีแด่เจ้ามุนศรัทธาเป็นสิริมงคลมีอายุวัฒนาสุขะปราคำคูณมีแต่ความเจริญทั้งขอบทั้งครัวทำการนั้นใดก็ขอให้ร่ำรวยเหตุธุรกิจนั้นใดก็ขอให้ค้าขายขึ้นมีอายุวัฒนาสุขะปราคำคูณคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านำคุมนำเดือมเป็นสิริมงคลเดยโยมพ่อโยมแม่อยู่สหรัฐอเมริกาผู้ที่มีชื่อเสียงเนียงนามมากก็คือครอบครัว พ่อแซมมีแก้วมณีวงศ์แม่สาครธรรมวงศ์ แม่ ตาวอนธรรมวงศ์อยู่สหรัฐอเมริกาพร้อมทั้งช่อง YouTube สาวบุญมาบ้านเฮาเด้อโยมน้องเด้อ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านำขุมนำเดือมเจริญรุ่งเรืองปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้เป็นของท่านแก้วท่านทิพย์บุญปกปักรักษาคำคูณมั่นยืนเจริญเด้อโยมพ่อโยมแม่อายน้องเด้อ
นะบัดนี้ยังอีกสุดท้ายบัดนี้ <laughs> เพราะว่าเพิ่นคนไอ้ ต้องอ่านเทื่อละชื่อเนาะย่าเนาะเฮาสิมาไอ้ร่วมกันก็มันบ่ นะบัดนี้ อันนี้ก็ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นจากไอ้ ทางไทยบัดนี้จังหวัดกาฬสินธุ์ ก็มีเบิ่ง สาธุเนาะมื้อนี้ก็ทางผู้ใหญ่ใจบุญก็ขอบุญขอบคุณหลายๆที่ว่าให้ทางสะบุญเป็นสะพานบุญให้เนาะก็คือพ่อพันธุ์แล้วก็แม่ค่ายจากจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะได้มีจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทที่มาเอ้ให้ทางสะบุญมาถวายมื้อนี้ให้จงเพิ่นจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อให้เพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจมีแต่ความสุขความเจริญเนาะสาธุ
อนุโมทนาเป็นสิริมงคลพระอาจารย์ขออนุโมทนาบุญนำโยมน้องเจ้าของช่อง YouTube สาวบุญมาบ้านเฮาเด้อโยมน้องเด้อและก็ทั้งออกตนญาติโยมผู้ใหญ่ใจบุญ ที่อยู่ทั้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ผู้ที่มีชื่อเสียงเรียงนามมาก็คือครอบครัว พ่อพัน แม่ค่ายอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์อาตมาภาพในนามเจ้าอธิการวัดดวงจำปาวานบึงวานครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตอยู่ทางประเทศลาวบุญกุศลที่ครอบครัวโยมพ่อโยมแม่พร้อมด้วยลูกหลานญาติพี่น้องได้ฝากปัจจัย หนึ่งพัน บาทมากินทานอุทิศถึงดวงวิญญาณปู่ศรีอยู่ทางสะหวันนะเขตบุญทั้งหลายเหล่านี้ขอให้ปกปักรักษาทั้งญาติโยมบุญทั้งหลายเหล่านี้ขอให้เบิ่งแย่งทั้งออกตนญาติโยม ทำธุรกิจนั้นใดก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเทพเจ้าเราเทวดาผู้ที่ปกปักรักษาอยู่ในอากาศได้กอดอนก็ดีรักษาอยู่ในวังแม่น้ำเขตอภัยทานก็ดีรักษาอยู่ใน พื้นแผ่นดินนี่ก็ดีขอให้เป็นสิริมงคลแด่เจ้ามุนศรัทธา ญาติพี่น้องอยู่ทั้งจังหวัดกาฬสินธุ์คือครอบครัวพ่อพันแม่ค่ายจงมีแต่ความเจริญหุ่งเฮืองเจริญทั้งครอบทั้งครัว หังมีสีสุขกินบ่บกจกบ่ลงของกินของทานในขณะที่โยมพ่อโยมแม่ได้ถวายทานกินทานอุทิศถึงดวงวิญญาณปู่ศรี อาตมาภาพขอหอมหับจับเอาแด่ส่วนบุญทั้งหลายเหล่านี้ขอให้ปกปักรักษาเจ้ามุนดาสตาจงมีแต่ความเจริญเจริญยิ่งๆขึ้นไปด้วยก็ข้าเทิน ยัง ยังหนังจับจับมาไม่มีแล้ว
แบบมันบ่มีแนวแจ้งหยังเพิ่มเติมบ่หยัง ยันว่าบัดไอ้หยังหลังจากที่ว่าเพลิงศพแล้วอิหยังยันว่ามีแจ้งไปบ่ยันว่า ยังมีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะอยากมาร่วมอิหยังอีก
อืม
ก็แจ้ง บีบให้เจ้าสิก็ได้
เป็น
บีบ
นะแบบแบบนี้นะ
โดยโดยแม่น <laughs> ยันว่าเพิ่นอยากแจ้งอยากหยังไปเนาะ
อืม เจริญเจริญสุขเจริญพร อาตมาภาพขอความเป็นสิริมงคลให้แด่ช่อง YouTube สาวบุญมาบ้านเฮา ในมื้อนี้พระอาจารย์เองก็คือพระอาจารย์แรงศรีรสังบาโลเจ้าที่การวัดดวงจำปาวานบึงวานนครไกรสอนพรหมวิหาร กะในงานที่ว่า งานศพยปูศรีผู้เพิ่นได้ลาสังขารไปมื้อนี้เป็นมื้อถวายพระเพลิงแต่ว่าในต่อไปนี่ครูบายังต้องการถาดบรรจุใส่กะโหลกยะปูเด้อโยมน้องเด้อเพราะว่า อัฐิยะปูยังบ่ทันมีถาดแต่ว่า ถาดครูบาไปถามแล้วมูลค่าตกอยู่ในสามด้านห้าแสนแต่ว่าคือมื้อนี้ครูบาดีอกดีใจแล้วที่โยมโยมน้องได้มาสดมาสวยได้ก็แล้วไปได้โดยดีก็คืองาน ส่งสรีระสังขารยาปูสีก็ได้สำเร็จแล้วในมื้อนี้แต่ว่าในต่อไปครูบาอยากได้แต่ธาตุธาตุที่บรรจุใส่อัฐิปูสีมื้ออื่นครูบาสิได้ตั้งแจกแต่ว่าหลังจากนั้นครูบาสิได้ลงไปเอาธาตุก่อนแต่ว่ายังบ่ทันได้จ่ายเงินแต่ว่าสิได้ไปเซ็นมาไว้ก่อนไปติดมาไว้ก่อนเพราะว่างานเฮามันมันจ่อกันโพดมื้ออื่นผัดแม่นถอนหุ่นและบัดนี้ธาตุบรรจุใส่อัฐิยปูครูบาหาบ่ทวงบ่ทันและครูบาก็เลยขอประกาศผ่าน YouTube ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาเด้อโยมน้องเด้อแต่ถ้าว่ามีออกตนญาติโยมอยู่ทางต่างประเทศหรือว่าอยู่บ้านอื่นเมืองไกลเพิ่นอยากความบุญศีลกินทานซื้อธาตุใส่อัฐิยปูสีกะมูลค่าสามล้านห้าแสนครูบาขอข่าวบุญนำออกตนญาติโยมนำพ่อนำแม่ญาติพี่น้องและก็ผ่านช่อง YouTube สาวบุญมาบ้านเฮาเด้อโยมน้องเด้อก็ให้มาสดมาซอยอาจารย์อีกเทื่อนึงนะเด้อโยมโยมน้องเด้อเรื่องซื้อธาตุเด้อดาเด้อ
โดยคือธาตุนี่สามล้านห้าแสนกีบ
สามล้านห้าแสน
สามล้านสี่กีบโดยโดยเนาะก็ถ้าว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดเนาะหรือว่าอยากมาสมทบอีกเนาะหรือว่าพระธาตุธาตุเนาะ
เจริญพรเจริญธาตุบรรจุอัฐิยปูใส่กะโหลก
โดยก็ติดต่อมาทางสาวบุญได้เนาะพี่น้องคือมื้อนี้ก็เฮาก็ได้มาถวายเงินให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะหรือว่าทางยาปูสีบ่เสร็จสิ้นเออก็เว้าผิดเว้าถูกแน่โลดเนาะต้องขอโทษขออภัยมื้อนี้ก็คือว่ามื้อสุดท้ายเนาะ
เสร็จสิ้นในงาน ทรงสรีระสังขารยปูมื้อสุดท้ายได้กาจบในงานฌาปนกิจศพยปูเพราะว่าปัจจัยทั้งเบิดที่โยมน้องถวายมาอาญาซื้อหีบซื้อโลงจบไปแล้วเรียบร้อยแต่ว่าญาต้องการเทธาตุบรรจุอัฐิยปูอีกเทื่อหนึ่ง
คือเพิ่นสิเคลื่อนโลงศพลงไปนี่ตอนจักโมง
เวลา สิบสามโมงสากลเวลาทางดาวเฮาแม่นเวลาบ่ายโมงกลางเว้น
อ๋อวันนี้วางเพลิงเพิ่นตอนจักโมงบัดนี้
บางเพิ่งเวลาสากลแม่นเช้าโมงกลางคืน
โอ
แต่ว่าบ้านเฮาแม่นแปดโมงแลง
้ โดยโดยจั่งใดเราก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะแต่ทางผู้ใหญ่ใจบุญทุกทุกท่านเนาะที่ไว้เนื้อเชื่อใจสาวบุญเด้อที่ว่าให้มาเป็นสะพานบุญให้เนาะขอให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดสุขคนเนาะสาธุถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะมื้อนี้เนาะมีแต่เราสิลงไปเลาะเบิ่งทางลุ่มแล้วก็สิไปเอา
เจริญ เจริญ
บ่อนเพิ่นไปวางบ่อนเพลิงเพิ่นเนาะ
เจริญ
โดยโดยเนาะซั่นเราก็
อนุโมอนุโมทนาบุญเด้อโยมแม่ออกเด้อคำคุณเด้อโยมน้องเด้ออะอายุจักปีล่ะปีนี้
ฮะ
อายุเจ้าจักปี
สี่สิบสี่
โอ้เป็นเป็นน้องครูบา
โดย
ครูบาพอดีสี่สิบหกปีนี้
โอ้โดยโดยนะนะไปลงลงก็ได้เนาะโดย
จับมามา
นะ
รอเบิ่งบรรยากาศด้วยล่ะเด้อ
โดยโดยอาเบรกก่อนลูกอ่ะเดี๋ยวเฮาสิลงไปเลาะเบิ่งบรรยากาศอยู่ทางลุ่มก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเป็นจั่งใดบรรยากาศนี่ก็ได้ไป
สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสอง เตรียมแล้วเนี่ย เที่ยงทุ่มแล้วนะ
อัน
หนึ่งสองสามสี่ทดสอบเอ็กเอ็กโคลง้
อ่ะ โอ
โลหนึ่งสองสาม
เด้เพิ่นมีแต่เกียมไว้หั้นนะ
โอ
ฮัลโหล
มีแต่กะเกียมไว้
้
หนึ่งสองสามสี่ทดสอบ
โอ้เพิ่นต้องเคลื่อนศพซะก่อน พอเคลื่อนศพแล้วเราจั่งไปอื
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
แม่กุดแม่ยอไป
ม
เสียงทุ่มขึ้นมาเลย
วางบ่อนศพ
โอ้โดยโดยโดย
โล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 หนึ่งสองสามสี่
กำลังเตรียมสถานที่
เอ็กโคเอาลงมาเลย
อืมเบิ่งเด้อขออนุญาตเลาะเบิ่ง
โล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 
โอ้เพิ่นเคลื่อนลงประมาณบ่ายโมงเบิ่งโมงก่อนเนาะ
โลโลโล เอาลงมันเบิด โลหนึ่งสองสามฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ
โอ้ตอนนี้หากะเที่ยงตอนนี้หากะเที่ยง
ฮัลโหลโลหนึ่งสองสามสี่
อ่ะจั่งใดก็ เบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
ฮัลโหลโล มาที่มันจะตัดเอง
บางทีอาจสิโอ้ยแบบแบบบ่ายบ่ายโมงตรงเลยแม่นบ่
โดย
โอ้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 เฮาย่างเลาะเข้าไปได้บ่
ลมแท้
อืมลมแท้นี่เนาะ
เอาละ เอาละหนึ่งสองสามสี่
อืมอืม
เอาเลย
ภาษาเฮากลับคืนบ่หรือว่าเลาะไปทางใด
เอาเลยหนึ่ง เอาเลย
อ่าทางนั้นเป็นอันทางเพิ่นเฮ็ดอาหารการกินหั้นนะ
โค้ช เอาเลยหนึ่งสองสามสี่
โอ้ภาษาเลาะไปเบิ่งมา
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
เข้าไปทางใดอันนี้
เอาเลยเลย เอาเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
พี่บ่ ไป <laughs> บ่แนะนำโตแน่บ่ <laughs> ว่าเออ
เอาเลย เอาเลย เอาแต่ที่ได้เวลาเลยพี่น้องเด้อ
นะทางอันนี้คือคืออัน
เอาเลย เอาเลยหนึ่งสองสามสี่
เป็นทางอัน ไปออกไปพุ่นก็ได้นะเดี๋ยวก่อน
เอาเลย รู้กันที่เอาเจ็ดแปดเก้าศูนย์เอาเลยเอาเตรียมเนื้อเตรียมกายเพื่อพี่น้องเด้อเป็นหอกเวลาเด้อ
อืม ไปเฮาไปทางใดบัดนี้โอ้ไปเลาะเบิ่งบรรยากาศก่อน
เอาเลย เอาเลย
เบรกก่อนก็ได้แล้วล่ะ
เอาเลย
อ๋อ
เพิ่นกะเกียมตัวนั้นแล้วย้ายมาทางพี่
อันนี้คือเพิ่นนั่นอันนี้ไว้บูชา
แม่นเกียม แม่นเกียมไม้คูนไม้ยอหั้นนะ
โอ้ไม่คุณไม่ย่ออ่ะบางทีเฮาก็อาจสิเพิ่นเพิ่นเคลื่อนนี่ประมาณบ่ายโมงเนาะ
แม่นบ่ายโมงศูนย์เลย
โอ้ โดยโดยให้ท่านไปเบิ่งทางแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดกินบ่ได้แนะนำโตเพิ่นก่อนเนาะเพิ่นนั่นแนะนำ <laughs> อันนี้ก็เป็นผู้ทางผู้สาวอ้ายย่าเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะนี่ผู้งามเด้อนี่เด้ออ้ายย่าเนาะอ่าเพิ่นชื่อพี่สางโงะฮะชื่อชื่อฮะ
ชื่อหนิง
นิงนิงน้อง
หนิงหน่อง
<laughs> นิ่งน้องเอออันนี้ก็ตะกี้ก็บ่ฮู้เนาะเออเพิ่นเห็นเพิ่นว่าเพิ่นได้อีโทรมาว่าโอ้ยแม่นแน่หับกระดูกนะว่าซั่น <laughs> อ่ะโอ้เบิ่งหาล่ะอืมแต่พุ่นบ่
กะเกียมอาหารแล้วแล้ว
เออเออเพิ่นสิย่อข้าวบ่บัดนี้
ยอแล้วแล้ว
อ๋อโอ้ๆ
ยอแล้วแล้ว
สบายดีเด้อแม่ครัวโอ้หลายคนน่ะลิเนาะเออๆเพิ่นล้างถ้วยล้างบ้วงบัดนี้อืมอืมๆบ่เข้าไปใกล้เพิ่นดอกเนาะเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเออ โดยโดยเนาะอาซั่นก้อยก็สิขอตัวอันนั่นไปทางนั้นก่อนเด้อจั่งใดก็ขอบใจเจ้าเด้อ
หลายๆเด้อ
โดยขอให้สมหวังเด้อ
โดย
<laughs> โดยโดยอ่ะโอเคนะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สบุญก็ได้มาเป็นสะพานบุญให้ทางพ่อแซมมี่แก้วมณีวงศ์แล้วก็แม่สาครธรรมวงศ์แล้วก็นางตาวรธรรมวงศ์เนาะแล้วก็หรือว่าทางอ้ายยาพี่น้องเอ้ยอ้ายยาแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยแหน่หรือว่าพ่อพันธุ์แม่ค่ายเนาะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆทางผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าไว้วางใจสบุญให้เป็นสะพานบุญให้มื้อนี้ให้เพิ่นได้ครอบครัวของเพิ่นให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจมีแต่ความสุขความเจริญเนาะเพิ่นสูงเพียงไม้บ่ให้เพิ่นหักสูงเพียงหลักบ่ให้เพิ่นก้นบ่ให้เพิ่นม่นคือตองบ่ให้เพิ่นหมองคือเถ้าขอให้มีแต่ซุมหมู่เจ้าอายุมั่นขวัญยืนเนาะเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรตลอดปีตลอดไปอ่ะสำหรับคลิปนี้สบุญอำลาพาจากไปซะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสำบายดี